อันดับแรกผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมา รีวิวปืนของผมครับปืนอันเก่าของผมหมดเลยครับ นี่ครับ ซื้อมานานมากแล้วครับ แต่อันนี้ไม่ค่อยนานเท่าไหร่ครับอันนี้ผมไปซื้อที่หนองบัวลำพูบ้านปู่ผมนะครับ ไปซื้อที่ ศาลาแก้วกู่ครับ ไปเที่ยวกับปู่ก็เลยแวะซื้อมาครับ แต่ไอ้ตรงนี้ครับมันแตกครับ นี่ครับ ผมก็เลยเอากาวติดครับแต่มันไม่อยู่ครับ แต่ส่วนไอ้ตัวนี้ มันจะลื่นมากเลยนะครับ แมกกาซีนครับจะลื่นมากครับ การ ชักแล้วยิงก็จะไม่ค่อยแน่นหนาเท่าไหร่ครับ นี่ครับ ก็จะไม่ค่อยแรงนะครับ ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครับ มาดูปืนอันต่อไปเลยครับ นี่ครับปืนอันนี้นะครับ อันนี้มันจะ ไม่มีแมกกาซีนให้นะครับมันจะใส่ลูกกระสุนข้างบนอย่างเดียวครับ การชักก็ถือว่าแรงเลยครับ คุ้มแล้วครับที่ผมซื้อมาครับ แต่อย่างว่านะครับ ผมไม่มีปืนบีบีกันหรอกครับ มันแพงครับ เดี๋ยวถ้าเมื่อไหร่แม่ผมซื้อแท็บเล็ตหรือว่าโน้ตบุ๊กเดี๋ยวผมจะเอามารีวิวให้ท่านผู้ชม ดูกันเลยนะครับ นี่ครับ ส่วนอันนี้ครับกากสุดครับ กากมากครับ อันนี้ก็ ไอ้ตรงเนี้ยอีกข้างหนึ่งมันหายไปนะครับ ไอ้นี้ มันต้องปลด แล้วก็ดึงครับ นี่ครับ มันปลดออกมาไม่ได้เหมือนไอ้ปืนตัวนี้ครับ นี่ครับ ชักไม่ได้ครับมันพังแล้วนะครับไอ้ตัวนี้ครับ ที่แรกผมก็จะไม่เอาปืนตัวนี้มาให้ รีวิวให้คุณผู้ชมดูนะครับเพราะว่ามันพังแล้วครับ นี่ครับ ก็สำหรับ รีวิว ปืนกันครั้งนี้นะครับผมก็ขอ ตัว ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ